สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องเอ้ย บ่าวหลั่งมารับเอาน้ำแข็งคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเอาน้ำแข็งอยู่โรงน้ำแข็งอยู่ในประเทศไทยครับทุกคน ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในประเทศไทยก็เริ่มร้อนแล้วฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณบ่าย 2 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเวลาช่วงประมาณบ่าย 2 ทุกคน บ่าวหลั่งกำลังสิฮอดสนามบินน้ำครับทุกคน ตอนนี้นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง บ่าวหลั่งกำลังสิฮอดสนามบินน้ำแล้วพี่น้อง มาเอาน้ำแข็งตอนเที่ยงๆ พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง มันสวยงามบ่ แล้วมันไปเปรียบเทียบกับบ้านบ่าวหลั่ง มันก็สิแตกต่างกันหลายเด้ทุกคน อยู่ในประเทศไทยนี่เบิ่ง สังเกตเบิ่งนี่ บ่มีขี้ฝุ่นเด้ทุกคนนี่ เห็นบ่นี่ เพราะว่าเพิ่นล้าง 2-3 มื้อเพิ่นล้างเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเพิ่นล้างเทื่อหนึ่ง ล้างตลอด ต้นไม้เพิ่นก็สิปลูกตามนี่ นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นปลูกกลางเกาะ แบบว่ากลางถนนหั้นนะทุกคน นี่เห็นบ่ เพิ่นปลูกต้นไม้ ดอกไม้จั่งซี้เพิ่นปลูก แล้วก็ข้างถนนน่ะเพิ่นก็ปลูกต้นไม้หลายพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีใบไม้เด้ เพราะว่าหยัง มีความสะอาดพี่น้อง เพิ่นสิมีแบบว่าคนมากวาดใบไม้ยามทุกเช้า ช่วงประมาณตี 5 ตี 4 จั่งซี้มีแล้วคนมากวาดใบไม้นะ เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิถ่ายกองสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ในนนทบุรีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ กองสลากกินแบ่งรัฐบาลใหญ่ ก็คือแบบว่าไผถืกลอตเตอรี่นั่นแหละทุกคน ไผถืกลอตเตอรี่ก็มาขึ้นเงินอยู่ในหั้นแบบนี้นะทุกคนนะ อันนี้ก็สิเป็นรถที่ว่านี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นรถตัดต้นไม้มั้ง อันนี้เป็นรถตัดต้นไม้เนี่ย บ่าวหลั่งก็มารับเอาน้ำแข็ง กำลังไปส่งทุกคน ตอนนี้ก็ไปส่งอยู่สามัคคี แถวสามัคคี แถวประชานิเวศ 3 ทุกคน แถวประชานิเวศ 3 แถวสามัคคีทุกคน ไปส่งแถวนี้ ได้ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนเนี่ย ใกล้สิฮอดแล้ว กองสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทบุรีฮะทุกคน ดูดิ เป็นสำนักงานใหญ่ๆ เลยทุกคน อันนี้เป็นสะพานเด้อพี่น้องเด้อ สะพาน นี่ครับทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่สิมีธงไทยใหญ่อีหลี ธงนี่ ป๊าดโธ่ เห็นบ่พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้อง ถนนหนทางอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวจะหน่อยไปทางหน้าเนี่ย ไปทางหน้านี่ก็สิมีอันสะพานรถไฟ เป็นทางรถไฟอีกแล้วพี่น้อง ไปทางหน้านี่สิเป็นรถไฟฟ้าสีชมพูพี่น้อง ไปทางหน้า เนี่ยครับทุกคน รถไฟฟ้าสีชมพูอยู่ในประเทศไทยฮะทุกคน ดูดิ แน่ๆ เห็นบ่พี่น้อง จากไกลๆ ພຸ້ນ ແນມເບິ່ງຈາກໄກໆ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ນັ້ນແຫຼະ ຄືອັນນີ້ເດ້ ທາງລົດໄຟເດ້ ລົດໄຟແລ່ນ ເຫັນບໍ່? ລົດໄຟ ປາດໂທ້ ເຫັນບໍ່ລົດໄຟເມື່ອກີ້ນີ້? ແຕ່ຄັນໄປແຖວສວນຈະຕຸຈັກນີ້ແຮ່ງຊິຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ລົດໄຟນີ້ຫຼາຍກວ່າຢູ່ນີ້ອີກທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າລົດໄຟແຖວນັ້ນຊິຫຼາຍ ຫຼາຍຄັກອີ່ຫຼີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ອັນນີ້ກໍຊິເປັນໄຟແດງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄຟແດງຢູ່ໃນປະເທດໄທຮະທຸກຄົນ ດູດິ. ຕົງໄປທາງຂວາມືນັ້ນກໍຊິເປັນແຍກແຄລາຍ ຕົງໄປທາງຂວາມືກໍຊິເປັນແຍກແຄລາຍ ໄປທາງພີ້ກໍຊິເປັນອັນ ທາງຊ້າຍມືນີ້ກໍຊິເປັນອັນ ອີຫຍັງວ່າ ພະລາມ 4 ບໍ່ເພິ່ນຮ້ອງ. เนี่ยครับทุกคนดูดิ สะพานรถไฟ สะพานหรือว่าทางรถไฟอยู่ในประเทศไทยฮะทุกคน ดูดิ ฐานหรือว่าตอม่อใหญ่มากทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ປາດໂທ້ ຖືວ່າຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ ກໍເຫັນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວດອກ ກໍຍັງວ່າຢາກເວົ້າໄວ້ຢູ່ ຄັ້ງແລກຢູ່ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກຳລັງຖ້າໄຟແດງຢູ່ທຸກຄົນ ຍັງຖ້າໄຟແດງຢູ່. ພຸ້ນ ໄຟຂຽວແລ້ວທຸກຄົນ ໄຟຂຽວແລ້ວ. ເນີ້ຍ ໄຟຂຽວທາງນີ້ເຮົາກໍໄປບາດນີ້ ໄຟຂຽວທາງນີ້ ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນໄຟແດງ ແບບນີ້ໄດ໋ທຸກຄົນໄດ໋. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ຄືທາງລົດໄຟຟ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ທຸກຄົນນີ້ ປ້າ ເຫັນບໍ່ ແນມຂຶ້ນໄປນີ້ສູງຄັກອີ່ຫຼີ. ປ້າ ທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນັ້ນກໍຊິເປັນສະພານ ສະພານຄົນເດີນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂ້າມເດ້ນີ້ ບ່ອນລົດແລ່ນໄວນີ້ ຖະໜົນໃຫຍ່ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂ້າມເດ້ ເພິ່ນເຮັດສະພານເລີຍ. ທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິເປັນສະຖານີລົດໄຟ ສະຖານີລົດໄຟ ຕົງທີ່ຂຶ້ນລົດໄຟນະທຸກຄົນ. ນີ້ໆໆ ເຫັນບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນນີ້ແຫຼະເປັນສະຖານີລົດໄຟນີ້ທຸກຄົນນີ້ ອັນໃຫຍ່ໆ ອັນນີ້ນີ້ເພິ່ນສ້າງຫາກໍແລ້ວ ເພິ່ນເປີດຂຶ້ນ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິເຂົ້າໄປຢູ່ໃນນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ເຂົ້າໄປຊອຍນີ້ ຊອຍ 38 ທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍລັດຈາກນີ້ໄປຮອດພຸ້ນກໍເປັນສາມັກຄີເລີຍ ເປັນປະຊານິເວດ 3 ເລີຍທຸກຄົນ ໄປທາງພຸ້ນ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຊອຍນ້ອຍໆເດ້ທຸກຄົນ ຂະໜາດຊອຍນ້ອຍໆເດ້ນີ້ ຍັງງາມຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງເດ້ ຊອຍນ້ອຍໆກໍຍັງງາມສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ທາງໜ້າບ່າວຫຼັ່ງນີ້ກໍຊິເປັນໂຮງຮຽນນະ ຢູ່ຊ້າຍມືນະ ເຫັນບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ? ຫຼັງໃຫຍ່ໆນີ້ ຊິວ່າສອງສາມຊັ້ນນະ. ຢ້ຳວ່າຊ້າຍມືເດີທຸກຄົນເດີ ຊ້າຍມືເດີ ຊິເປັນໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍຊິເປັນເດີ່ນທີ່ວ່າບ່ອນນັກຮຽນຫຼິ້ນກັນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ໂຮງຮຽນຢູ່ໃນປະເທດໄທຈະມີຂ້າວທ່ຽງກິນຢູ່ໃນໂຮງຮຽນ ແຕ່ສຳລັບບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ເວລາຕອນທ່ຽງຈະໄດ້ກັບໄປກິນທີ່ບ້ານ ແລະຄ່ອຍມາເຂົ້າໂຮງຮຽນຕໍ່ ແບບນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ປະເທດໄທນີ້ຊິແບບວ່າຄວາມອຸດົມສົມບູນ ແລະກະແບບຄວາມຈະເລີນຫຼາຍກວ່າປະເທດລາວ ຫຼາຍກວ່າເທົ່າໃດເທົ່າ. ແຕ່ຄັນວ່າເປັນປະເທດລາວນີ້ ລໍອີກຊາດໜ້າຕອນບ່າຍໆ ກໍຍັງຊິບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີຫຼືບໍ່ແບບນີ້ນະ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ໄດ້ພັດທະນາໄປໃສ. ຂະໜາດອັນນີ້ກໍຍັງຊິແບບວ່າໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າຊິປິດອິນເຕີເນັດ ຊິປິດອິນເຕີເນັດບໍ່ໃຫ້ປະຊາຊົນຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນກໍເປັນຊົ່ວໂມງຈັ່ງຊີ້. ໂອ້ຍ ເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນວ່າຄົນແຮ່ງ ຈາກທີ່ວ່າໂງ່ແລ້ວກໍແຮ່ງຊິໂງ່ຫຼາຍແລ້ວບາດນີ້ ແຮ່ງໂງ່ຕື່ມບາດນີ້ ຄົນເຮົາ. ໂອ້ ບ່າວຫຼັ່ງເວົ້າມາກໍຈະໄດ້ເມືອບ້ານບໍ່ໄດ້ອີກບາດນີ້. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນໂລຕັສບໍ່ ຫຼືວ່າເຊເວັ່ນບໍ່ນີ້? ນີ້ຖັງຂະຫຍະນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ນີ້ ຢູ່ໃນປະເທດໄທຄັບຜົມ. ຕອນນີ້ບ່າວຫຼັ່ງມາເອົານ້ຳແຂງຮະ. ໂອ້ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຫາບໄຂ່ປີ້ງທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສວຍງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນເອີຍ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບລົງມື້ສອງມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມາເກັບບັນຍາກາດຍາມໄປເຮັດງານຂອງບ່າວຫຼັ່ງນີ້ແຫຼະ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເພິ່ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາງເທື່ອຄົນຝັ່ງລາວເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ຄົນຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍເຄີຍເຫັນແລ້ວ ບໍ່ເຄີຍເຫັນແລ້ວຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍມາເບິ່ງບ່າວຫຼັ່ງ ມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງເດີທຸກຄົນເດີ. ມີຮອດສະໜາມກອບເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຊ້າຍມືບາດນີ້ທາງໜ້ານີ້ມີສະໜາມກອບອີກເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ສະໜາມກອບຢູ່ໃນປະເທດໄທ ສະໜາມໃຫຍ່ອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ສະໜາມກອບ ສະໜາມໃຫຍ່. ເນີ້ຍທຸກຄົນ ເນີ້ຍ ຊິມີລູກລະນາດບໍ່ໃຫ້ຄົນແລ່ນລົດໄວທຸກຄົນ ລູກລະນາດຕ້ອງມີ.
นี่พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้สิเป็นสนามกอล์ฟเด้อทุกคนเด้อ นี่เด้อ สิเป็นสนามกอล์ฟเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นสนามกอล์ฟ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งแหน่เด้อทุกคนเด้อ ขอกล่าวคำว่า สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม